สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำมะยงชิดลอยแก้ว จะสอนตั้งแต่วิธีการปอกวิธีการคว้านเมล็ดให้ออกมาสวย ไม่ช้ำไม่เละ วิธีการทำน้ำเชื่อมให้หอมหวาน หวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ อร่อยมากๆ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูมะยงชิดในวันนี้ส่วนผสมตัวแรกเลยแน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นมะยงชิดนะคะ ช่วงนี้มะยงชิดออกมาขายเยอะเลยค่ะ แม่ซีซื้อมาทั้งหมด สอง กิโลกรัมนะคะ ตามมาด้วยส่วนผสมของน้ำเชื่อม ซึ่งจะมีน้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า น้ำเปล่าจะใช้เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้แค่นำมาโชว์ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเท่านั้น เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายใบเตยมัดหนึ่งมัด ใช้ใบเตยประมาณสี่ใบค่ะเรามาทำน้ำเชื่อมกันก่อนค่ะ ตั้งหม้อหรือกระทะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นกระทะทองเหลือง แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใช้หม้อหรือกระทะที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือป่น น้ำเปล่า หนึ่งลิตรครึ่งนะคะ และใบเตยมัดเพิ่มความหอมค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง คนให้ทุกอย่างละลายดีค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างละลายดีเราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำเชื่อมเดือดพล่านค่ะ พอน้ำเชื่อมเดือดพล่านแล้วก็ได้กลิ่นหอมของใบเตยก็เป็นอันใช้ได้ ปิดแก๊สแล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยนะคะ มาเตรียมในส่วนของมะยงชิดกันต่อค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องล้างให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำเปล่าสักประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะเมื่อล้างมะยงชิดสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมาปอกแล้วก็คว้านกันค่ะ อุปกรณ์ที่จะต้องมีนะคะ มีดปอกผลไม้ แม่ซีเอามาให้ดูสองแบบจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ตามความถนัด แล้วก็มีดแกะสลักสำหรับคว้านค่ะ มาดูวิธีแรกสำหรับมือใหม่กันก่อนค่ะ ด้านนี้เราจะเรียกว่าด้านขั้ว และด้านนี้จะเรียกว่าด้านท้ายนะคะ ก่อนอื่นให้ตัดด้านขั้วก่อนค่ะ แบบนี้นะคะส่วนด้านท้ายให้หาสะดือให้เจอค่ะ ลักษณะเนี้ยจะมีเหมือนกันทุกลูกนะคะ ก็คือจะมีรอยบุ๋มแล้วก็มีสีดำเล็กๆ ให้มาร์กเลยค่ะ ผ่าไปแบบนี้เลยนะคะ คืออย่างนี้ เราจะต้องรู้ลักษณะของเมล็ดมะยงชิดก่อนค่ะ ก็คือจะมีลักษณะรีๆ แล้วก็แบนแบบนี้ เวลาคว้านนะคะ ตรงท้ายอะค่ะ เราจะกรีดตามแนวสันของเมล็ด ก็คือแบบนี้ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราหาสะดือเจอเนี่ย ลักษณะของเมล็ดก็จะอยู่แนวนี้ค่ะ เราก็กรีดลงไปได้เลย เพื่อที่ว่าเวลาคว้านจะคว้านได้ง่ายๆ พอคว้านเสร็จเนี่ย เราก็จะดันเมล็ดออกมาทางนี้ได้เลยค่ะ พอมาร์กจุดเรียบร้อยแล้ว เราก็ปอกได้เลยค่ะ แม่ซีถนัดใช้ตัวนี้นะคะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการคว้านกันเลยค่ะ ใช้มีดแกะสลักนะคะ แทงมีดลงไปประมาณครึ่งลูกนะ นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆคว้านเซาะให้รอบเมล็ดเลยค่ะ ให้มีดเนี่ยแนบชิดกับเมล็ดมากที่สุด เอียงมีดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ จากนั้นก็ให้คว้านด้านท้ายนะคะ จะเห็นแนวกลีบอยู่ด้านนี้ใช่ไหม เราก็เริ่มจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่อยๆเซาะ ตามแนวกลีบนะคะ นะคะ แล้วก็หมุนมาอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนกันเลย พอคว้านด้านท้ายเสร็จ เราก็กลับด้านมาด้านขั้วค่ะ ใช้มีดนะคะ ดันเมล็ดออกมา ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ มาดูวิธีที่สองกันค่ะ สำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะ ก็คือปอกเปลือกก่อนได้เลยค่ะ ตัดด้านขั้วเหมือนเดิม แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ จากนั้นก็คว้านเลย เริ่มจากขั้วเหมือนเดิมนะคะ เซาะไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าใบมีดมันติดไปไม่ได้ แสดงว่ามันไปเจอสันของเมล็ด ฉะนั้นเมื่อติดปุ๊บ ตรงนี้นะคะ แม่ซีเริ่มติด ก็ให้บากเลยค่ะ แล้วก็เซาะต่อไปเหมือนเดิม พอคว้านเสร็จเรียบร้อยแม่ซีก็จะนำมะยงชิดมาล้างอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าจะล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ มันจะได้เซ็ตตัวแล้วก็ไม่เละง่ายนะคะ ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำมะยงชิดเนี่ยมาใส่ถ้วยกันค่ะ ถ้วยแม่ซีใช้ตัวนี้นะคะ ขนาดบรรจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ มีฝาพร้อมเลยนะคะ เราก็ตักมะยงชิดใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้วยไซส์นี้สามารถใส่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ลูกค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกใหญ่เนี่ยใส่ สาม ลูกก็พอ ถ้าเป็นลูกเล็กคละกับลูกใหญ่เนี่ยก็สี่ลูกได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำเชื่อมใส่ให้เต็ม ปิดฝาได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ทั้งหมด สิบ ถ้วยนะคะ ก่อนจะทานจะต้องนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้น้ำเชื่อมเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อมะยงชิด มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเวลาทานก็จะอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ หลังจากที่แม่ซีนำมะยงชิดไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้คือเย็นจัดพร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ชิมน้ำเชื่อมก่อนนะ หอมใบเตยนะคะ แล้วก็ความหวานเนี่ยกำลังดี ใครชอบหวานจัดสามารถเพิ่มน้ำตาลได้อีกนะคะ แต่สำหรับแม่ซีเนี่ยความหวานแบบนี้คือกำลังพอดีเลยค่ะ แช่ให้เย็นจัดแล้วก็ทานได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแข็งนะคะ มาชิมมะยงชิดกันบ้างค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เนื้อนี่ฉ่ำมากๆเลยค่ะ มีความหวานอมเปรี้ยว ทานแล้วสดชื่นมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ